สีบ่บรรทัดตรงนี้จะถูกเรียกว่าอิทัพปัจจยตาทั่วโลกธาตุนี้การเกิดจะ่เจ็บตายตกอยู่ภายใต้กฎกฎเกณฑ์สีบ่บรรทัดนี้อิมัสมิงสติอีทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปปาทาอีทังอุปชติแปลว่า เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอะสติอีทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอีทางนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปซึ่งย่อมต้องสงสัยต่อว่าแล้วสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรพระองค์ก็จะบอกว่ายทิทางแปลว่า ได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัาปจจยาส,สังขาราปัจจญาปัจจัยแปลว่าเหตุเพราะมีอวิชชาเป็นเหตุจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาราปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นเหตุจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นเหตุจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นเหตุจึงมีสลายยตนะคืออายยตนะนั่นเองเพราะมีสลายยตนะจึงม <email> ีผัสสะเพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา เรามีเวทนาจึงมีตัณหาใช่ไหมไล่ไปจนกระทั่งชาติชรลามรณะมีเกิดมีแก่มีตายมีทุกขโทมนัสทั้งหลายเกิดขึ้นเห็นนะความทุกข์ในชีวิตเกิดเพราะเหตุปัจจัยนี้ถ้าดับเหตุนี้ได้ทุกไม่มีในชีวิต